พออธิบายไปแบบนี้คือกลัวว่ามันจะไม่เหมือนที่ทุกคนคิดทุกคนฝันไว้คลิปล่าสุดคือคนถามเข้ามากันเยอะมากว่ามีตำแหน่งว่างไหมสนใจ เราจะบอกว่าจะมีตำแหน่งว่างอยู่นะคะสิ้นเดือนมกราทุกคนรอกันได้ไหมคะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่างานนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคุณสมบัติอย่างแรกเลยก็คือจะต้องพูดภาษาอังกฤษได้ อย่างที่สองนะคะ อันนี้บอกก่อนเลยเนาะก็คือตำแหน่งที่ว่างเนี่ยเงินเดือนไม่เยอะนะคะ ถ้าใครที่คิดจะทำงานหวังรวยเนี่ยบอกเลยว่างานตรงนี้ไม่ตอบโจทย์ แล้วงานนี้เหมาะกับคนแบบไหน งานนี้นะคะเหมาะกับคนที่ต้องการเวลา เหมาะกับคนที่ต้องการเอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่น เพราะว่างานนี้นะคะ สามารถเข้างานได้ตั้งแต่ สิบโมงจนถึงเที่ยง ห้ามไปก่อน สิบโมง อ๋อลืมบอกว่าตัวนี้เป็นงาน onsite นะคะ เหมาะกับคนที่ชอบการเดินทาง เพราะว่าคือ จะว่าไงดี ตัวบอสเนี่ยเขาจะทำ YouTube นะคะ เราก็จะมีการเดินทางเดือนละอย่างน้อย สอง ครั้ง มันจะไม่ได้มีแค่ทริปในประเทศไทยนะคะ มันจะมีทริปที่ต่างประเทศด้วย คุณสมบัติสุดท้ายก็คือชอบดูแลคนอื่นนะคะ ขอย้ำอีกรอบว่าตำแหน่งนี้ก็จะว่างสิ้นเดือนมกราถ้าสามารถตัดต่อได้สามารถใช้ Canva เป็นก็จะ perfect เลยนะคะ แล้วก็ย้ำอีกรอบว่าเงินเดือนมันไม่ได้เยอะ มันก็หมื่นอาจจะหมื่นต้นๆ หรืออาจจะไม่ถึงหมื่นก็คือต้องดูที่ความสามารถของยูอีกทีหนึ่ง คนที่สนใจก็ต้องลดน้อยลงอะแหละ เพราะว่ามันก็มีเงื่อนไขอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็พูดกันตรงๆอะเนาะ แต่ถ้ายังมีคนสนใจอยู่นะคะ ช่วงเดือนมกราก็เดี๋ยวจะออกมาประกาศหาอีกทีหนึ่งนะ
เสริมอีกนิดนึงก็คือล่าสุดนะคะ เราไปออกทริปกับบอสมาก็คือจากพัทยาไปกรุงเทพก็ไปกินอาหารที่นั่นแล้วก็ซื้อเค้กกลับมาหมดไปทั้งหมดแบบสี่หกเกือบสี่เจ็ดอะซึ่งบอสเขาก็เป็นคน cover ค่าใช้จ่ายตรงนั้นทั้งหมดนะคะ มันก็ตามสมเหตุสมควร มันก็ตามสมเหตุสมควร อะไรวะ โดยรวมหลักๆ แล้วก็คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างชอบความสบาย คืออะไรที่ซื้อเวลาได้เขาก็จะซื้อเพราะว่าเขามองว่าเวลาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ดังนั้นเขาเห็นเวลาของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เขาก็เห็นเวลาของคนอื่นเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน อันนี้คือปัจจัยหลักเลย ถ้าใครยังสนใจก็ติดตามกันไว้นะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามามันเยอะมากๆจนเราแบบว่าคงจะพิมพ์ตอบไม่ไหวอะเราก็เลยขออนุญาตทำมาเป็นคลิปแยกนะคะ